สวัสดีค่ะ วันนี้ Sleep-Lon ช่องของคุณนอนไม่หลับ ก็มีเรื่องเล่าจากคดีฆาตกรรม ปริศนา มาเล่าให้เพื่อนๆ ได้ฟังกัน ก่อนอื่นรบกวนกด subscribe ให้กับช่องเราด้วย จะได้ไม่พลาดเรื่องเล่าหลอนๆ ที่เรานำมาฝาก และวิดีโอนี้ก็คือเรื่อง เสียงกรีดร้องจากลิฟต์เก่า อี พี ที่สี่ ชั้นที่ไม่มีอยู่จริง คุณสมานเริ่มเขียนบันทึกประจำวันเพื่อยืนยันสิ่งที่เห็น เขาเขียนเรื่องเสียงลิฟต์ กรีดร้อง และชื่อในแฟ้ม แต่เช้าวันถัดมาบันทึกกลับขาวโพลน มีกระดาษแผ่นหนึ่งแทนที่เขียนเพียงคำว่า ขึ้นมา เขาตัดสินใจไม่ใช้ลิฟต์อีกต่อไป แต่ไม่ว่าเดินขึ้นหรือลงชั้นใดก็เจอประตูลิฟต์เดิม ผนังรอบประตูเริ่มลอกเป็นสนิมสีน้ำตาลเข้ม และปุ่มเรียกลิฟต์จะเรืองแสงทันทีที่เขาเข้าใกล้ ในห้องทำงาน เขาสังเกตว่าโทรศัพท์ของเขาแสดงเวลา สามจุดหนึ่งสาม น.ตลอด ไม่ว่ารีเซ็ตหรือเปลี่ยนเครื่อง เวลาก็กลับมา จนเขาเริ่มสงสัยว่าตัวเองยังอยู่ในโลกปกติหรือไม่ และเงาสะท้อนในกระจกก็ดูช้ากว่าปกติเล็กน้อย เขาเดินไปชั้นใต้ดินเพื่อตัดไฟลิฟต์ทั้งระบบ แต่พบว่าตู้ไฟถูกล็อกด้วยโซ่เก่าไร้ร่องรอยกุญแจ มีป้ายเล็กๆแขวนไว้เขียนว่า อย่าให้เธอตื่น เมื่อเขาถอยกลับขึ้นมา ไฟในตึกดับทั้งหมด ไฟฉุกเฉินในโถงกระพริบสลับกัน เขาเดินผ่านประตูลิฟต์ที่เปิดค้างเล็กน้อย เสียงกรีดร้องแผ่วเบาดังจากข้างใน ราวกับก้องอยู่ในเหว กลิ่นเปรี้ยวเหมือนสนิมผสมกับกลิ่นเนื้อเน่าโชยออกมา เขาฝันว่าตนอยู่ในลิฟต์ แต่ปุ่มมีแต่เลขศูนย์ถึง หกจุดห้า เขากด หกจุดห้า ด้วยความงุนงง ลิฟต์เคลื่อนที่ช้าและเสียงครางดังขึ้นทีละน้อย เมื่อประตูเปิด เขาเห็นชั้นว่างเปล่าเต็มไปด้วยประตูไม้เก่า ในฝันนั้นทุกประตูมีชื่อคนที่เขารู้จัก แต่มีบานหนึ่งที่เปิดแง้ม ชื่อคุณสมาน เขาก้าวเข้าไปแล้วเห็นภาพตัวเองยืนอยู่หน้าลิฟต์ ก่อนจะสะดุ้งตื่นด้วยเสียงเคาะประตูห้อง เมื่อเปิดประตูไม่มีใครอยู่ข้างหน้า แต่พบกล่องของขวัญเก่าๆวางอยู่หน้าห้อง ภายในมีกระจกแตกร้าวและกระดาษโน้ต เขียนว่า เธอเห็นคุณแล้ว พร้อมกับกลิ่นหอมอ่อนๆ เหมือนดอกไม้แห้ง เขากลับไปที่ห้องควบคุมเพื่อเช็คกล้องวงจรปิด ทุกเทปในคืนที่เขาได้ยินเสียงกรีดร้องกลายเป็นจอมืด ยกเว้นเฟรมเดียวที่มีภาพเขายืนอยู่หน้าลิฟต์ แต่เขาจำได้ว่าคืนนั้นเขานอนอยู่ในห้องตลอด พนักงานรักษาความปลอดภัยคนหนึ่งยอมเล่าเรื่องลับ เขาเคยเห็นคนที่หายไปเดินออกจากลิฟต์ตอนกลางคืน แต่ไม่มีใครตอบเขาเลย และไม่เจอคนเหล่านั้นอีกเลย เขาบอกว่าลิฟต์นั้นพาออกไปได้ แต่ไม่เคยพากลับมา เด็กชายจากชั้นสองเริ่มละเมอทุกคืน เขาวาดภาพซ้ำๆเป็นลิฟต์เปิดออกสู่ทุ่งโล่ง และมีผู้หญิงผมยาวกวักมือเรียกอยู่ตรงกลางทุ่ง ภาพแต่ละภาพเขียนวันเดียวกันไว้ วันที่ สิบเจ็ด กันยายน คุณสมานย้อนเช็คเอกสารการก่อสร้างอาคาร พบแปลนเก่าที่มีชั้นลอยที่ถูกลบออก เป็นพื้นที่ที่เคยมีห้องเก็บศพสมัยสงคราม และมีเหตุการณ์ไฟไหม้ที่ไม่มีผู้รอดชีวิต ข่าวเก่าระบุว่าผู้หญิงคนหนึ่งตายคาลิฟต์เพราะประตูขัดข้อง เธอท้องและติดอยู่ในลิฟต์กว่าเจ็ดชั่วโมงก่อนขาดอากาศ ไม่มีใครพูดถึงเธออีกเลย ชื่อในข่าวคือนภา การ ชื่อเดียวกับแฟ้มที่เขาเคยพบ เขากลับไปชั้นห้าแล้วเห็นลิฟต์เปิดออกช้าๆ ไม่มีใครอยู่ในนั้น แต่พื้นเปียกเหมือนมีน้ำหยด ในเงาลึกเขาเห็นบางอย่างขยับ คล้ายผมยาวไหลลงพื้น เขาถอยหลังโดยไม่ละสายตาจากประตู หลังจากนั้นเขาเริ่มไม่ได้ยินเสียงกรีดร้องอีก แต่กลับได้ยินเสียงกระซิบตลอดเวลา เหมือนมีใครอยู่หลังหูและพูดว่า เธอยังอยู่ข้างใน เขาเริ่มสงสัยว่านภายังไม่ตายจริงๆ โทรศัพท์ของเขาถูกบันทึกเสียงอัตโนมัติขณะเขาหลับ เมื่อฟังย้อนหลังเขาได้ยินเสียงเปิดลิฟต์ และเสียงเขาเองพูดว่า ผมจะไปกับคุณ ทั้งที่เขาจำไม่ได้ว่าเคยพูด เขาเริ่มถ่ายภาพลิฟต์วันละครั้ง ภาพถ่ายเริ่มมีเงาคนในลิฟต์แม้ในเวลาที่ไม่มีใครอยู่ และภาพสุดท้ายก่อนกล้องพัง มีเงาผู้หญิงยิ้มมองตรงมา ตรงหน้าอกมีแผ่นป้ายชื่อว่านภา เขาทำพิธีขอขมาและวางดอกไม้หน้าลิฟต์ หวังจะปลดปล่อยวิญญาณที่ยังติดค้าง แต่ดอกไม้เหี่ยวภายในชั่วโมงเดียว กลายเป็นกลิ่นเน่าติดมือเขาทั้งคืน เขาฝันอีกครั้งว่ากำลังยืนในลิฟต์พร้อมเงาหลายคน ทั้งหมดไม่มีหน้า ยกเว้นผู้หญิงคนหนึ่งที่ยิ้มเศร้า เธอพูดว่า ขอทันสุดท้ายแค่คุณ และลิฟต์ก็เริ่มเคลื่อนลงอย่างช้าๆ เขาตื่นขึ้นมาด้วยเสียงลิฟต์หน้าห้องเปิด คราวนี้ประตูเปิดแล้วไม่ปิดอีก แสงไฟในลิฟต์กระพริบและภายในเงียบสนิท ประโยคบนผนังภายในเปลี่ยนเป็น ถึงเวลาแล้ว ติดตามตอนต่อไปได้ใน อี พี หน้าทาง YouTube ช่องนี้ช่องเดียวเท่านั้น แล้วกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วย แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ